ความเคลื่อนไหวของคนรุ่นใหม่ในไทยไม่กี่เดือนที่ผ่านมาถูกจับตามองถึงแรงกระเพื่อมต่อประเทศเพื่อนบ้าน บางคนนำมาเปรียบเทียบว่าการขยับตัวของมวลชนในครั้งนี้อาจส่งผลไม่ต่างจากปรากฏการณ์อาหรับสปริง สาเหตุมาจากการแสดงความคิดเห็นอย่างร้อนแรงบนสื่อออนไลน์อย่าง Twitter ผ่านแฮชแท็กถ้าการเมืองลาวดี ทำให้เกิดคำถามตามมาว่าการชุมนุมทางการเมืองในไทยกำลังส่งแรงกระเพื่อมไปถึงคนรุ่นใหม่ในลาวหรือไม่ จนกระทั่ง Facebook Lao Youth Radio ต้องโพสต์ข้อกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตามประมวลกฎหมายอาญาของลาวว่าด้วยการก่อกบฏ ถือเป็นการส่งสัญญาณเตือนไม่ให้ชาวลาวจัดหรือมีส่วนร่วมในการจลาจลเพื่อโค่นล้มหรือลดอำนาจรัฐบาล บทลงโทษมีตั้งแต่ตัดอิสรภาพเป็นเวลา สิบถึงยี่สิบ ปี ถูกปรับตั้งแต่ สิบ ล้านกีบถึง ห้าร้อย ล้านกีบ อาจถูกริบทรัพย์ ถูกกักบริเวณตลอดชีวิต ไปจนถึงถูกประหารชีวิต ปรากฏการณ์ผ่านแฮชแท็ก Twitter ถ้าการเมืองลาวดี สะท้อนให้เห็นถึงปมปัญหาที่ฝังรากลึกมานาน ปัญหาแรกคือการปิดกั้นการแสดงความคิดเห็น และการควบคุมนักต่อสู้ทางการเมือง ปัญหาต่อมาคือกระแสต่อต้านการลงทุนของจีน ในโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การเกษตรและการบริการ เนื่องจากผู้ใช้ Twitter มองว่าการลงทุนเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคนในท้องถิ่น และทรัพยากรธรรมชาติเป็นอย่างมาก ขณะที่ผู้สื่อข่าวและเยาวชนลาวบางส่วน ยังไม่เห็นความเคลื่อนไหวดังกล่าวบนสื่อออนไลน์ของลาวมากนัก
ส่วนมากอะที่ลาวจะนิยมเล่น Facebook นะคะ ส่วนมากอะถ้าถ้าสมมุติว่าข่าวดังๆที่เป็นของไทยจะจะแบบขึ้นแฮชแท็กหรือว่าแบบเราจะจะโดดเด่นอะไรในลาวเนี่ยแบบมันมันต้องเป็นข่าวที่แบบเกี่ยวกับดาราอะไรประมาณเนี้ยในส่วนที่หนูทำงานอะมันมันก็มีเกี่ยวข้องกับกับรัฐบ้างนะแต่ว่าหนูหนูไม่เห็นเขารายงานข่าวเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะไม่เห็นน่ะ
โดยสื่อออนไลน์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในลาวคือ Facebook มีผู้ใช้งานไม่ต่ำกว่า สองล้านเก้าแสน คน ส่วน Twitter มีผู้ใช้งานประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น คน การขยับตัวบนโลกออนไลน์ผ่านแฮชแท็กถ้าการเมืองลาวดีในสัปดาห์นี้ ทำให้สปอตไลท์เริ่มจับจ้องไปที่กัมพูชา เนื่องจากเป็นอีกประเทศที่มีทั้งปัญหาการกำจัดศัตรูทางการเมือง และการปิดกั้นการแสดงความคิดเห็น นักวิชาการด้านความมั่นคงมองว่าความเคลื่อนไหวของคนรุ่นใหม่ในไทยอาจส่งแรงกระเพื่อมต่อคนรุ่นใหม่ในภูมิภาคได้ไม่น้อย
คำว่าอาเซียน Connectivity เนี่ยมันมีพลังนะ เพราะในด้านหนึ่งเนี่ยสังคมในอาเซียนปัจจุบันเนี่ยมันเชื่อมอยู่พอสมควร นึกถึงตอน สิบสี่ ตุลาที่ขบวนนักศึกษาโค่นรัฐบาลทหารได้เนี่ยมันก็มี Impact ในหลายประเทศ รวมทั้งในกรณีช่วงนั้นเนี่ยก็คือกับอินโดนีเซียที่มีรัฐบาลทหารปกครอง
ครับ
งั้นผมเชื่อว่ารอบนี้ถ้าความเปลี่ยนแปลงเกิดเนี่ยน่าสนใจ นะครับ Bangkok Spring ที่กรุงเทพสมมุติถ้าเกิดขออนุญาตใช้คำนี้ Bangkok Spring ที่กรุงเทพ
ครับ
จะ สองศูนย์สองศูนย์ หรือ สองศูนย์สองหนึ่ง ก็ตาม ผมเชื่อว่ามี Impact กับ คนรุ่นใหม่ในภูมิภาค
ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญประเทศลุ่มน้ำโขง ระบุว่าการสร้างความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในประเทศเพื่อนบ้านของไทยคงเกิดขึ้นได้ยาก เนื่องจากแต่ละประเทศในแถบลุ่มน้ำโขง ไม่ว่าจะเป็นลาว กัมพูชาหรือเวียดนาม ต่างมีกฎหมายควบคุมอย่างเข้มงวด
อย่างในสปป.ลาวสื่อทุกอย่างเป็นของรัฐและพรรคประชาชนปฏิวัติลาวทั้งสิ้น นะครับไม่มีสื่อเสรีหรืออิสระ อ่าอย่างเช่น <coughs> สถานีโทรทัศน์ต่างๆก็เป็นของรัฐทั้งสิ้น นะครับนักข่าวก็อยู่ภายใต้กระทรวงแถลงข่าวและวัฒนธรรม ถ้าเทียบกับบ้านเราก็คือทุกคนอยู่ใน อยู่ในกรมประชาสัมพันธ์นั่นแหละนะฮะนั่นนั่นคือนักข่าว หรือในกัมพูชาเราก็ทราบอยู่แล้ว <coughs> นะฮะทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ภายใต้สมเด็จฮุนเซนหมดแล้ว อะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นในเมืองไทยนะฮะคงไม่ได้มีผลกระทบอะไร ในเรื่องการเมืองของประเทศเพื่อนบ้าน
การชุมนุมทางการเมืองของไทยจะส่งแรงกระเพื่อมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านได้มากแค่ไหน เป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันต่อไป แต่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์ ถือเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราตระหนักถึงความเป็นไปในประเทศเพื่อนบ้านได้มากยิ่งขึ้น พงศธร สุขพงศ์ ข่าวเจาะย่อโลก ไทย พี บี เอส รายงาน